ทุกกันอ่ะ
สารเสียนี้กะไรละโอ้ยทำเป็นเศร้า
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วพี่ดีละดีละไม่ดังเกินไป
ให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี
ไปได้ดื้อ
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย
เอ อเว้ยอย่างเงี้ยค่อยมันหน่อย
หาคนดำรวยก็อาจจะมี พี่นี้ไม่มีความหมา
หน้าห้ามมีใจ
ย
ไอ้วุฒิมึงเต้นด้วย
ตัวใจ
รู้ไหมจะเป็นของพี่ขอบใจ
วุฒิ
ชักชักเรื่องจำเนื้อได้
สุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
โอ้โห
เป็นไงไอ้แสงไอ้เด้อ
ของแท้กูมาแล้ว รุ่นผมรุ่นผม
อ่า
ผมเพื่อนผมโอเค
พอเดียวน้ำหมดเลยเฮีย
รุ่นผมรุ่นผม เพื่อนผมเพื่อนผม
ยังไม่ไม่ใส
เฮ้ยมันเหล้าได้กินนะเนี่ยมันมันเมาอะไรของมันนะเนี่ย
ผมไม่ใส
อ่าเป็นไง
แน่ เรา
น้อง
ไม่มาเลย
ไม่ต้องกลับคืนมา
มันเล่านานไง มันเล่านานถ้าเล่าแป๊บเดียวก็มาแล้วล่ะมันเล่านาน
วันจะไปไม่ลา
สั่งผิดไง
นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคน
ไม่ใช่หรอกมันสั่งต้มมันนึ่งยังไงมันเลยช้า นึ่งไอ้
ก็บอกแล้วมันคนละอย่างกัน
ข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพี่พวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวข้าวไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสักเก้ากลับมา
ก็มันทำผิดไง
อาปิตีเต้น
ทำไม
เฮ้ยเหล้าเพิ่งเปิดพี่หลง
คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า
เหล้าบ่ายสองเพิ่งเปิดขาย
ฮะ
น่าเศร้าอับอา
เหล้าบ่ายสองเพิ่งเปิดขายเซเว่น
ย นึกว่าเป็นคุณ
เนี่ยเหรอ
เออเซเว่นน่ะ
นายไป
เซเว่นเนี่ย
เปิดขาย
แล้วน้องแก้วฉัน
วิ่งแม่งไปกองบินไปเถอะเยียง่ายๆนะ
จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วัน
มันก็ใช้ได้สี่ร้อยสิบใช้ได้แต่นี่มันก็เก้า
ช่างน่าสงสารเสียนี้กะไร
พัน
ฮะ